สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมของฝากนะคะ ที่เพื่อนๆเอามาฝากพี่กันตรีเนาะ อยู่คนเดียวกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ มีแต่ของฝากทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนนะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ แรกเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะเพื่อนๆนะ มะละกอฮอลแลนด์ได้มาห้าหกลูกก็ฝากเพื่อนบ้านอีกนะ ตอนนี้ก็ปลอกใส่จานแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะเนาะ หวานฉ่ำเลยนะคะ มะละกอฮอลแลนด์นะ ของฝากอันแรก ได้มาเยอะแล้วก็กินไม่หมด แล้วก็ฝากเพื่อนบ้านไปอีกนะคะ พอดีไปเที่ยวสวนมะละกอเพื่อนนะคะ ก็เลยได้มะละกอมา มะละกอนี่กินดีนะเพื่อนๆนะคะ เป็นยาระบายนะคะ เป็นยาระบายแล้วก็ทำให้ไม่ท้องผูกด้วยนะคะเนาะ อันที่สองก็เป็นมะปรางนะคะ มะปรางนี่เราแช่ตู้เย็นไว้เห็นไหม แช่ตู้เย็นไว้ ตอนนี้มันจะหมดละนะคะ อันนี้ก็ของฝากจากสวนเขาเหมือนกันนะ สวนเขาจะลูกใหญ่กว่าของพี่กันตรีนะคะ เป็นมะปรางมะยมชิดนะคะ นี่ของฝากจากเพื่อนๆเหมือนกันเนาะ บางทีสวนเราลูกเล็กอะ่ะ เขามีลูกใหญ่เขาก็มาให้เราชิมนะคะ นะ นี่แช่ตู้เย็นไว้นะ อาจจะเสียบ้างนะคะ อันนี้เป็นมะขามหวาน ค่ะ นี้เป็นมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะ เพื่อนๆเนาะ มะขามหวานเพชรบูรณ์นะ เพื่อนก็เอามาฝากนะคะ นะ อันนี้มะขามหวานอร่อยมากเลย เนื้อหนานะคะ พันธุ์อะไรก็ไม่ทราบนะ จำไม่ได้แล้วนะคะ รู้แต่ว่าเป็นมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ วันนี้ของฝากที่เพื่อนๆนะเอามาฝากนะคะ เป็นมะขามหวานเพชรบูรณ์ น่าทานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ บางทีเรามีของเยอะๆ เราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ทานคนเดียวก็ทานไม่หมดนะคะ มะขามหวานเพชรบูรณ์ ค่ะ ตัวนี้เป็นมะขามคลุกนะคะ เพื่อนๆนะ มะขามคลุกยังไม่ได้ออกจากถุงเลยเหมือนกัน มาจากเพชรบูรณ์เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวขอใช้มือจับเนี่ย เขา อันนี้เพื่อนก็เอามาฝากเหมือนกัน เขาขายเป็นกิโลนะคะ เป็นมะขามคลุก มะขามคลุกเพชรบูรณ์นะคะ น่าทาน น่าทาน ถ้าเหลือแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ของฝากมากมายเลยเนาะ ล้วนแต่ของชอบๆ ทั้งนั้นเลย ของชอบๆ ทั้งนั้นเลย วันนี้เลือกกินได้เลยนะคะ จะกินผลไม้ชนิดไหนเนาะเพื่อนๆ นะคะ อ้าว อันนี้ของตัวเองเนี่ย อันนี้ของตัวเอง มะม่วงในสวน <laughs> มะม่วงในสวนนะคะ แน่ เดี๋ยวพี่กันตรีก็เก็บมาบ้าง เดี๋ยวก็จะมากินกับน้ำปลาหวาน เห็นไหมคะ นี่จะกินกับเนี่ย น้ำปลาหวานเนี่ย มะม่วงเนี่ยนะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้จะมาทานผลไม้กันนะเพื่อนๆ เลือกได้เลยนะคะ จะทานอะไรเลือกได้เลยนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลย แล้วแต่ใครชอบรสเปรี้ยวรสหวานนะคะ ชอบแบบไหน มาทานกันได้เลยนะคะ ทุกอย่างมีกินนะเพื่อนๆ นะ ลองดูนะคะ มะขามก็มี มะละกอฮอลแลนด์ก็มี โอ้ย มากมายเลยวันนี้ เดี๋ยวมากินกันนะคะ เพื่อนๆ มากินกันนะ